ทารกแรกเกิดใช้คำว่าทารกแรกเกิดเนี่ยก็เช่นแบบเพิ่งคลอดออกมานะครับหรือว่าอายุแบบผมคิดว่ายังไม่ถึงหกเดือนเนี่ย เป็นสิ่งที่แบบไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าเสี่ยงภาวะคาร์บอนไดออกไซด์คั่งได้เสี่ยงภาวะคาร์บอนไดออก สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับวันนี้มาเจอกันครับใน Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ ครับก็คราวนี้นะครับวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเด็กทารกกับหน้ากากนะครับ หน้ากากอนามัยกับเด็กทารกหรือ Face Shield กับเด็กทารกนะครับว่าใส่ได้หรือไม่ได้อย่างไรเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าคุณแม่ทุกๆท่านเนี่ยที่เพิ่งคลอดลูกหรือว่ามีลูกเล็กๆอาจจะเพิ่งสักสามเดือนหกเดือนหรือปีนึงหรือสองปีเนี่ย ก็คงจะมีความกังวลว่าลูกเราเนี่ยเฮ้ยจะมีโอกาสติดโควิดหรือเปล่าหรือว่าเราเป็นหรือเปล่าแล้วเราจะ เอาไปติดลูกเราที่เรากำลังให้นมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ ละเอียดอ่อนแล้วก็เขาเรียกว่าทำให้เรานอยได้แพนิคได้เครียดได้นะครับคราวนี้มาดูว่าเฮ้ยมันใส่ดีหรือมันไม่ใส่ดีนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากชมรมเวชศาสตร์ทารกแรกเกิดแห่งประเทศไทยนะครับก็ประกาศเตือนเลยนะครับบอกว่า เรื่องของการใส่เฟซชิลด์หรือว่าไอ้ไอ้ที่บังหน้านะครับที่เป็นพลาสติกอ่ะกับหน้ากากอนามัยให้เด็กทารกแรกเกิดใช้คำว่าทารกแรกเกิดเนี่ยก็เช่นแบบเพิ่งคลอดออกมานะครับหรือว่าอายุแบบผมคิดว่ายังไม่ถึงหกเดือนเนี่ย เป็นสิ่งที่แบบไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าเสี่ยงภาวะคาร์บอนไดออกไซด์คั่งได้เสี่ยงภาวะคาร์บอนไดออกไซด์คั่งได้นะครับนี่คือนี่คือประเด็นที่สำคัญนะครับคือเขาเขียนว่าในเด็กเล็ก ทารกแรกเกิดเนี่ยที่เพิ่งคลอดในช่วงที่มีการระบาดของ สองพันสิบเก้า เนี่ยปีนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยก็กลัวที่แบบว่าน้ำลายเราหรือว่าเราไอจามเนี่ยมันมันจะไปโดนลูกเราก็เลยเอาเฟสชิลด์ใส่ให้ซึ่ง อันเนี้ยจะมีปัญหากับเด็กเพราะว่าเด็กเขาเขายังหายใจได้ไม่ดีพอนะครับ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นกับทารกในการใส่หน้ากากคลุมหน้าหรือหน้ากากอนามัยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือ ทารกแรกเกิดหายใจทางจมูกเป็นหลักหายใจทางจมูกเป็นหลักเขายังหายใจทางปากไม่เป็นนะครับยังไม่มีความสามารถหายใจชดเชยด้วยด้วยปากเลยสมมติว่าถ้ามีอะไรไปอุดจมูกเขาเนี่ยอาจจะถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ คืออาจจะขาดอากาศเช่นออกซิเจนไปมีแต่แบบคาร์บอนไดออกไซด์ดังนั้นเนี่ย วัสดุต่างๆที่นำมาผลิตเป็นหน้ากากนะครับหากมีคุณสมบัติในการ เขาเรียกว่า อุดกั้นการหายใจเข้าออกเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าทารกหายใจได้ไม่เพียงพอแล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์คั่งทำให้เกิดผลเสียกับทารกมากกว่าผลดีซะด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นไม่แนะนำนะครับ แล้วก็ วัสดุพลาสติกที่เป็น face shield เนี่ยที่เอามาใส่บังหน้าทารกเนี่ยคือบางทีท่านจะเห็นว่าเฮ้ยถ้าผู้ใหญ่แตะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแผลอะไรแต่จริงๆมันคมนะครับมันเหมือนกระดาษที่บาดนิ้วเราได้เนี่ยถ้าบาดหน้าทารกเนี่ยก็เป็นแผลรุนแรงได้นะครับ คราวนี้ถ้าไม่ให้ใส่ ทุกท่านทุกท่านที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือกำลังให้นมบุตรเนี่ยก็คงต้องเป็นกังวลใช่ไหมครับว่าเฮ้ยอย่างนั้นแล้วแล้วเราจะทำยังไงกันดีก็มีข้อแนะนำครับบอกว่าการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสสู่ทารกที่ดีที่สุดนะครับมีดังนี้นะครับหนึ่งก็คือล้างมือของคุณพ่อคุณแม่ให้สะอาดตามสุขลักษณะอนามัย <laughs> ศัพท์มันซับซ้อนนะครับก็คือง่ายๆว่าล้างมือให้สะอาดก่อนสัมผัสทารกก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ผู้เลี้ยงดูเนี่ยก็ใส่หน้ากากอนามัยเข้าใจไหมครับว่าว่าเราไม่อยากให้ทารกโดนเราก็ใส่หน้ากากอนามัยก็แค่นี้เองนะครับหากไม่แน่ใจในอาการของตัวเองเนี่ยก็คือใส่หน้ากากอนามัยตลอดอะเวลาเราเลี้ยงลูกอะเอางี้แล้วกันนะครับ ผู้ที่ไม่สบายนะครับก็ห้ามเข้าใกล้ทารกเลยเด็ดขาดอันนี้เด็ดขาดคือถึงก็ต้องต้องเข้าใจว่าถ้าไม่สบายมันก็มีโอกาสที่เด็กจะติดหวัดซึ่งไม่รู้ว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือเป็นธรรมดาถูกต้องป่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ไม่สบายเนี่ยก็อาจจะต้องใช้การปั๊มนมแล้วก็ฝากให้คุณพ่อให้หรือให้คุณยายให้คุณย่าให้อะไรก็ได้หรือให้ใครช่วยให้ก็ได้แต่ให้เองไม่ได้นะครับอันนี้คือความสำคัญนะครับก็อันอันนี้ก็อาจจะทรมานใจคุณแม่หน่อยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของของของลูกของเรานะครับ งดการนำทารกแรกเกิดออกนอกบ้านนะครับนาทีนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อเขาเรียกว่าออกไปพบโลกกว้างอะไรไม่ใช่เวลานะครับไม่ใช่เวลาเดี๋ยวพ้นช่วงนี้ไปเดี๋ยวค่อยออกไปพบโลกกว้างได้นะครับแล้วก็ หากจำเป็นจริงๆที่จะต้องพาทารกออกไปด้วยเหตุการณ์ใดก็ตามซึ่งผมว่ามันก็คงเป็นเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้บ้างในบางครั้งที่จะต้องพาลูกเราออกไปเนี่ยนะครับก็ให้มี social distancing ก็คือว่าห่างเกินสองเมตรนะครับเราใส่หน้ากากลูกเราไม่ใส่หน้ากากก็จริงแต่ว่าให้ให้อยู่ใกล้ๆเรานะครับแล้วก็ห่างกับผู้คนเกินสองเมตรเนี่ยแค่นี้ก็โอกาสติดก็ต่ำแล้วอย่าไปในที่ที่คนพลุกพล่านนะครับโดยสารรถก็ถ้าเป็นรถส่วนตัวได้ก็จะยิ่งดีนะครับแล้วก็ งด การเยี่ยมทารกนะครับคือบอกเพื่อนๆเลยบอกว่าถ้าลูกเราเพิ่งเกิดเนี่ย ส่งแมสเซจมาส่งภาพมายินดีพอนะครับไม่ต้องมาหานะครับไม่ต้องให้ใครมาจับแก้มไม่ต้องมานู่นนี่ทั้งสิ้นนะครับปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยก็ผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ